แบบนี้ดาวินปอกแป๊กกูก็แดกไก่ทอดปากมันเลยดิวะ กับแมตช์ลิเวอร์เจอสัตว์ปีกอย่าง Spur กูจะบอกกันนะว่า Spur แค่แบรนด์ไก่ทอดคู่แข่ง เค เอฟ ซี ที่แฝงมาทำทีมบอลนั่นนะหรอเว้ย หอมแบบนี้กูจะแดกให้เรียบ ถ้าสกอร์แบบเก่าไอ้สัตว์มันเอาแล้ว แมตช์นี้ liverpool ชนะ สามหนึ่ง บังโม the king แห่งอียิปต์ยิงหนึ่งด้วยสายว่ะพี่ยักษ์เวอร์จิลมงจากลูก set piece อีกหนึ่ง และที่ขาดไม่ได้ดาวินป๊อกแป๊กสุดหล่อแห่งแอนฟิลด์ยิงอีกหนึ่งไอสัตว์ลูกนี้เท่ ส่วน Spur ผู้พันแฮร์รี่เคนพ่อค้าขายไก่ทอดยิงหนึ่งจานคอปเจอบอลตั้งรับและสวนกลับของคอนเต้แบบนี้ซาร่ากูก็ยิงตีนแตกดิวะ ไม่ได้จะปามา Spur นะเว้ยแต่คือมันจำเป็นต้องชนะจริงๆพี่ ผมไม่ได้อยากจะดูถูกพี่เลยแต่หงแดงมึงต้องชนะแล้วแมตช์นี้เพราะตอนนี้ชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่มันแพ้ไม่ได้แล้ว กูบอกกันนะถ้าแพ้แมตช์นี้บอร์ดบริหารสะเทือนอย่างหนักแน่นอน แล้วมึงมาคอยดูว่าคำทำนายกูจะถูกไหมมึงกดเพิ่มเป็นรายการโปรดกันไว้เลย แล้วพวกมึงคิดว่าสกอร์แมตช์นี้จะเท่าไหร่ก็พิมพ์บอกกูด้วยแล้วกด